สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Araya Psk อีกครั้ง วันนี้นะคะก็จะมา vlog กับวันที่แบบไม่ธรรมดาทำดินที่เป็นปุ๋ยกันไปดูกันเลย
เรื่องก็มีอยู่ว่าพออยู่ที่บ้านปุ๊บเนี่ยเศษอาหารก็เยอะมากเลยใช่ไหมคะเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะเอาเศษอาหารไปทำปุ๋ยดีกว่าเพื่อแบบมันจะได้เป็นประโยชน์แล้วเราจะได้แบบไม่รู้สึกผิดเวลาที่เราทิ้งขยะ แล้วทีเนี้ยเออเราก็แบบไปซื้อดินซื้อเดินอะไรมาเรียบร้อยนะคะแล้วตอนที่แบบมาทำแบบสวนอย่างเงี้ยก็คือต้องแต่งตัวมิดชิดมากเพราะว่าไม่งั้นยุงหามนะทุกคนหรือไม่ทุกคนจะไปซื้อธูปอะไรอย่างงี้มาก็ได้เริ่มด้วยการอวดสินค้าที่ซื้อมาก่อนเลยนะคะนี่ก็คือขี้วัวแล้วก็อ่าหาก่อนอันนี้เป็นกิ่งไม้ที่เราหามาเมื่อวานเนาะแล้วก็ เออเป็น อะไรนะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรมะพร้าวมะพร้าวนะอันนี้เป็นขุยมะพร้าวอันนั้นเป็นกากมะพร้าวเออ แล้วเราก็มา เริ่ม ทำกันเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มทำเนี่ยก็คือนึกได้ว่าลืมถุงมือก็เลยอ่าเดี๋ยวเราไปเอาถุงมือกันก่อนเลยนะคะไป หายายและขอถุงมือจากยายมาเรียบร้อย หลังจากนั้นอ่าเราก็เริ่มใหม่นะคะอีกครั้ง เริ่มต้นด้วยการแกะถุงดินก่อนเลยนะคะเออแกะไปแกะมาก็ไปหากรรไกรดีกว่าเพราะว่าแกะไม่ออกนะคะเหนียวมาก Get back on track นะคะเราก็ไปหากรรไกรมาตัดถุงดินกันเลย โอเคละค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยก็มีการเช็ดกรรไกรเบาๆแล้วก็เอาดินเนี่ยเทไว้ในกระป๋องที่เราเตรียมไว้เนาะเพราะว่าเราจะทำดินใหม่ในถุงดินอันเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าคือมันต้องเอาอย่างอื่นผสมเข้าไปไง หลังจากนั้นเราก็มาแกะถุงขี้วัวก่อนเลยนะคะ และนี่คืออาการโชว์ขี้วัวแล้วหนึ่งเออก็เพิ่งนึกได้เนาะว่าเรามีเสียมนี่หว่าทำไมเราต้องเอามือไปจับด้วยเนี่ย เมื่อก่อนตอนแรกๆเนี่ยเราอ่ะก็มีความคิดว่าเออธรรมชาติอ่ะก็คือดีใช่ไหมธรรมชาติคือออร์แกนิกอะไรเงี้ยแล้วพอเราอ่ะเริ่มมาทำสวนตอนแรกๆอ่ะเออคือเราก็เอามือแบบเหมือนแบบจับไปหมดใช่ป่ะแบบไม่ได้ใส่ถุงมือทีเนี้ยเราก็สงสัยว่าทำไมเล็บมันเหมือนเริ่มร่นๆอ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือนคนแก่ที่แบบว่าเล็บแบบใหญ่ๆยังไงไม่รู้อ่ะซึ่งมันแปลกมากอ่ะแล้วเราก็ไปถามยายว่ายายทำไมมันเป็นแบบเนี้ยก็เขาก็บอกว่าก็เพราะว่าขี้วัวยังไงล่ะอ่ะอันนี้ก็โชว์ เปลือกส้มอะไรต่างๆเนาะที่เราไม่ได้กินแล้วเราเป็นขยะไปแล้วเนาะ เอามาใส่นะคะ คืออย่างแรกอ่ะก็จะเป็นชั้นดินใช่ไหมเสร็จแล้วก็เป็นชั้นขี้วัวเสร็จแล้วก็ใส่เศษอาหารอ่ะ อืมแล้วก็เป็นเปลือกมะพร้าวกับขุยมะพร้าวแบบเนี้ยเนาะแล้วก็โปะด้วยขี้วัวแล้วก็โปะด้วยดิน แคปกันให้ทันนะทุกคน ระหว่างที่ทำเนี่ยก็จะมีการแบบพรมน้ำไปด้วยเนาะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะทำให้เกิดจุลินทรีย์ในขี้วัว ไม่แน่ใจนะว่ามันเรียกว่าจุลินทรีย์หรือเปล่า แต่ว่ามันจะทำให้เกิดการย่อยสลายที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าไม่ใส่น้ำก็คือมันจะไม่ย่อย มันก็จะแข็งเกริกอยู่แบบเดิมนะคะ นึกภาพเหมือนเรากำลังจะทำขนมชั้น แล้วสิ่งที่อยู่ตรงกลางขี้วัวเนี่ยก็คือสิ่งที่เราอยากจะให้มันย่อยสลาย เป็นอะไรที่มีประโยชน์ในดินของเรา หลังจากนั่งทำมาประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือดินหนึ่งถุงที่เราเพิ่งทำ จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีชั้นแบบนี้สองชั้นเลยนะทุกคน เอ้ย หรือชั้นเดียวนะ น่าจะชั้นเดียว เพราะว่าถุงมันเล็กเนาะ เราอ่ะเคยคิดอยากจะเป็นชาวสวนมากครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่าเออดู YouTube ไง แล้วก็คิดว่าเออไลฟ์สไตล์ชาวสวนเนี่ยก็บางทีก็ดูสบายเหมือนกันเนาะ เขาดูไม่ค่อยต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องทะเลาะกับใครเลยอะไรเงี้ย พอลองมาทำจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> คือมันมีความแบบปวดหลังใช่ไหม เพราะมันต้องนั่งยองแล้วก็ปลูกนู่นปลูกนี่ แถมแบบว่าต้องต่อกรกับฝูงยุงอันมหาศาลน่ะ ความฝันของเราก็ได้ดับสลายลง เพราะเรารู้เลยว่าเราอ่ะเออไม่เหมาะกับงานนี้นะคะ แถมเรายังทำได้ไม่ดีอีกด้วย เออ เพราะบางทีอ่ะโห พยายามปลูกมาตั้งนาน สุดท้ายหนอนกินตายไปหมดเลยจ้า ข้อคิดจากเรื่องเนี้ยก็คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ยี่สิบกว่าปีใช่ไหม ก็ยังรู้สึกเลยนะว่ายังไม่เจองานไหนที่รู้สึกว่าทำได้ง่ายแล้วได้เงินเลย คืองานไหนอ่ะก็มันก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเหนื่อยเพื่องานไหน มีฉากหนึ่งในหนังเรื่องไวกิกิที่เราชอบมากๆ คือมันจะมีพระรองคนหนึ่งใช่ไหม เขาก็เหมือนแบบว่าพยายามแบบให้กำลังใจเพื่อนไงว่าเออแบบเพื่อนนะเคยอยากเป็นนักแสดงมากๆ แต่ว่าล้มเหลวอะไรบางอย่างใช่ไหม ทีนี้เขาก็พยายามบิวเพื่อนให้กลับไปแบบเหมือนแสดงอีกครั้งอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าไม่ว่าจะล้มเลิกหรือว่าจะไปต่อชีวิตก็ลำบากอยู่ดี คือไม่ว่าแบบเพื่อนเขาจะเลิกเป็นนักแสดงอะหรือว่ากลับมาเป็นนักแสดงมันก็ต้องเหนื่อยอยู่ดี มันก็ลำบากอยู่ดี เพราะตอนที่เพื่อนเขาไม่ได้เป็นนักแสดงเนี่ยก็ไปหางานแบบพาร์ทไทม์ทำวันละ สองสาม งานอย่างเงี้ย ก็คือเหนื่อยอยู่ดีอะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็ติดตามนุ่นได้นะคะ ใน TikTok นี้หรือว่าเอ่อใน YouTube Araya Psk ได้เลย